สวัสดีค่ะ
People throwing
พามาเที่ยว
plastic away and it ends up on the beach.
โอ้ยมือสั่นหนาวมาก เออ มือสั่น <laughs> มือสั่น มือไม่นิ่งเลย
You can add all those billions of face masks to this.
บ้านกลับหัวนะคะ บ้านกลับหัว อุ้ยหนาว อยู่ชายทะเลนี่มันหนาวจังเลย นี่ชายทะเล อันนี้ขึ้นไปแล้วนะคะ เมื่อกลางวันขึ้นไปแล้ว ขึ้นไปแล้ว อันนี้สูงสูง ขึ้นไปดูวิวค่ะ โอ้ยหนาว สั่นงัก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 หนาว อันนี้บ้านกลับหัว ตีลังกา บ้านตีลังกา พามาเที่ยวชายทะเลยามเย็น หนาวหนาว หนาวมากค่ะ บรรยากาศน่าเที่ยว แดดจะไม่ร้อน แต่ลมพัดมาจะเย็น โอ้ยหนาวสั่น จับกล้องกะสั่น พี่น้องเอ้ย อยู่ประเทศอังกฤษนะคะ ที่ประเทศอังกฤษนะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณทุ่มเศษๆค่ะ โอเคนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ